ชี้ทางไป ไปชี้ทาง
หึ
พิพานก่อน
อืมต้องให้ต้องให้ใครนะ
พระอาจารย์
พระอาจารย์ทำไมคะ
ชี้ทาง
ชี้ทางอะไรคะ
ไปพิพาน
ไปนิพพานอืมหนูจะทบทวนเหรอ
เพราะว่าตอนเด็กหนูจำไม่ได้
อืมแล้วโบนัสจำได้ไหม
แล้ว ได้เลย
จำได้ไหมคะว่า จุดยานทวารอยู่ตรงไหน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์ทบทวนให้เนาะ
อะไร
โอเคนะคะ
อ๋อหนูรู้แล้วพระโพธิสัตว์จันทรปัญญาคนนั้นน่ะ
อืมองค์ไหนคะองค์ไหนคะ
ที่ถือ อ๋อองค์ที่อยู่ฝั่งน้ำขิงนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าพระโพธิสัตว์จันทรปัญญา
ค่ะ
อยู่ตรงกลางชื่อว่าหมีเลอ
โอ้เก่งมาก
อ๋อ ส่วนฝั่งซ้ายชื่อว่าอาจารย์จี้กงท่านผู้เฒ่าน้ำใส
โอ้โห ท่านผู้เฒ่าน้ำใสฝั่งคนไหนคะท่านผู้เฒ่าน้ำใส โอเค
อันนี้ที่เหลือใครไม่รู้หนูไม่รู้
<laughs> จำพระอาจารย์ได้ไหม
จำได้
เอ
อันนี้พระอาจารย์จี้กงอันนี้พระอาจารย์หมีเลออันนี้พระโพธิสัตว์จันทรปัญญา
อพระอาจารย์จี้กง ค่ะ
คนนี้ท่านผู้เฒ่าน้ำใส คนแต่หนูอยากเห็นเอ่ม
อยากเห็นใครคะ
รูป ท่านผู้เฒ่าเตาหัว
ท่านผู้เฒ่าเตาครัวหนูอยากเห็นรูปท่านผู้เฒ่าเตาครัวเหรอ อืม
พี่พี่หมิวคะ แป๊บนึงนะคะ คนนี้คือใครคะ เนี่ยค่ะ คนที่มีหนวด สีดำอ่ะ หนวดสีดำ
คือใครคะ
คือใครคะ
ไม่รู้ค่ะ
คือพระภาคหนึ่งของพระอาจารย์จี้กงค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
คนนี้คือพระภาคหนึ่งของ
มีเลอร์
ถูกต้อ
อันนี้เหรอคะ
ง คนนี้คือใครคะพระภาคหนึ่งของ
พระโพธิสัตว์จันทรปัญญา
เก่งมาก
แล้วคนสุดท้ายล่ะคะ
ปู่ฤาษีผูสะ
อ๋อ คนที่พูดไหมใช่ไหม ไม่ใช่
พระองค์ พระองค์ผู้ธรรมะ ทำงานไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะพระองค์พูดธรรมะทุกที่เลยเขาเป็นคนไต้หวันอืม
เขาเป็นคนไต้หวัน
ยังไงคะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ว่าทำไมหน้าคล้ายๆไทย
ขอบคุณค่ะ
เธอเหยียบของ
จัง
อืม
ฉันอีกแล้ว
ฉันจะเหยียบเธอจำๆไปเลยพี่หมิวอย่าเพิ่งยังไหว้พระไม่ได้
ทำไมคะ
ยังสงสัยอยู่
สงสัยอยู่สงสัยว่าอะไร
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือกระถางธูปจันทร์คือ สักขีพยานว่า เราคุกเข่า ขอรับหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์
เราดูไม่ได้หรอคะ
เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์จี้กงดูได้ไหมคะขออนุญาตพระอาจารย์สิ
พระอาจารย์จี้กงค่ะขออนุญาตเปิดดูอันนี้ได้ไหมคะ
ค่ะคืออะไรคะ
เออ
เอาลงเอาเบอร์ลง
กระถางธูปจันทร์
อาจารย์มีเลิกคะขอขอเปิดดูอันนี้ได้ไหมคะ ดอด
ได้
เปิดได้ไหม อุ้ยขี้เถ้าโอ้ยไม่ใช่ไหมดิ
คืออะไรคะเด็ก
พระอาจารย์มีด้วยค่ะหนูขอจับได้ไหม
ๆหืมคืออะไรคะเด็กๆเขาเรียกว่าอะไรคะ
จับไม้ พี่มิวจับไม้ได้ไหม
มันเป็นผงผงอะค่ะ
มันเป็นผงๆไหน
แต่ของหนูเป็นไม้ จับช้อนให้พี่หมิวด้วย
คืออะไรคะ นี่คือธูปจันทร์ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอันนั้นล่ะคะ
ธูปจันทร์กับผงจันทร์ค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
เพราะว่าคืออะไรคะ หนูดม <laughs> ดมไม่ได้นะอืมอืม
แต่หนูดมไปแล้วอะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์จิกง
อืม
เธอตอนนั้นเธอข้ามบอกเพราะว่าเธอไม่เอาเบาะลงอ่ะ
ทำไม่ได้ข้ามบอร์ดตอนนั้นทำอย่างนี้
อ๋อ เดินข้างๆเหรอ
ไม่ โบนัสเดินมาแบบนี้เพราะว่าโบนัสไม่ได้เอาเบาะขึ้น
อืม
ทำไมมีแปลกๆอยู่ไกลจัง
อืม โอเคไหมคะ
พี่หมิวค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนไหม
หมั่นมาเสมอ
หืมอ่านซิว่ายังไงคะ
พุทธิ
ดาวยาน
พุทธิดว งญาณใส
ใส่
สว่าง
ทะถิอะไรอะ
ทะ
ทะถิ
สถิ กลาง
กลาง
ยานตน
ยานต้น
มันเสม
มันเสมอ
อ
เก่งมาก
พี่หมิวค่ะ
หืม
หนูมีคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเขาหน้าไม่มีใครเรียกเขาเลยอะ
ใครเหรอคะ
พระองค์นั้นไงคะ
ท่านท่านคือใครคะ
ท่านคือพระ
ท่านคือพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ไม่ค่ะ
มิวยากินข้าวกับซุปบักถั่วต้องกินเป็นบ่แซ่บอยู่เด้ล่ะหมิว บ่ใส่ปลาร้า
อืมอืม
ยายมา
อืม 恭迎佛驾，谢谢土猪。
อีจี
อี ใจ
อาจือ
ใจเซียน สันเซียน สื่อเซียน
อู อูเซียน
เซียนเซียนซันจู
อีเซียน ใจเซียน สันเซียน
เซียนเซียนซันจู
อีเซียน ใจเซียน สันเซียน
เซียนเซียนซันจู
อีเซียน ใจเซียน อู สั้นเซียน
เซียนเซียนอีจู
อีเซียน
明明上帝十阔手。
一二三四五六七八九十。กินแล้วกินไปสามหัวได้ได้เด็ก
กราบขอขมาพระอาจารย์
ขอโทษค่ะ
กราบขอขมา
ขอโทษค่ะ อ๋ออ๋อ
จั่วอี 叩头一毕，放手鞠躬，停。